กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะวันนี้อยู่เกม Artery Gear Fusion นะในคลิปนี้ครับผมจะมาแนะนำทีมนะครับในการผ่านบอสปลาหมึกระดับที่9นะครับตัวบอสปลาหมึกระดับที่9นะครับความยากของเขาก็คือเจ้า buff ของเขาเนี่ยแหละนะเริ่มต้น turn แรกเนี่ยเขาจะโจมตีพวกเราทั้งหมดนะครับแล้วก็จะได้ buff 2อย่างก็คือเพิ่ม Attack 50% นะครับแล้วก็ Defense นะครับอีก 60% นะ ทำให้ เราโจมตีแบบ ลดน้อยมากๆนะครับแล้วก็ปลาหมึกเนี่ยโจมตีเราแรงมากๆนะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องลบ buff อันนี้ก่อนนะครับ ทีนี้ผมจะมาแนะนำทีมนะฮะว่าผมใช้ทีมอะไรนะครับ ก็ทีมที่ผมใช้ครับเป็นทีมนี้นะครับ หน้าที่เนี่ยแต่ละคนเนี่ยสำคัญกันหมดเลยนะเริ่มต้นตั้งแต่โกสเลยละกันนะครับ โกสเนี่ยจะมีตัว skill นะ ที่สามารถลบ buff นะครับ ของศัตรูได้นะเนี่ยครับ skill นี้นะ ฉะนั้นเนี่ยเริ่มมาเราจะให้โกสนะครับลบ buff ของเจ้าปลาหมึกก่อนนะ แล้วจากนั้นนะครับโลบิเลียครับโลบิเลียจะเปิดตัวแรกก็ได้นะครับโลบิเลีย skill ที่เด็ดๆก็คือ Attack Drop นี่แหละ นะจะลดพลังโจมตีของศัตรู 50% เลยนะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูได้ turn ช้าด้วย นะ แล้วก็หน้าที่ของเจ้าไลซ่านะครับ ก็จะทำเกราะแตกนะแล้วก็ทำให้ศัตรูโดนโจมตีแรงขึ้นนะนี่อันนี้ครับเกราะแตกจะเป็น passive skill นะครับ อันนี้ก็เป็น 1 ตัวละครที่สำคัญ นะส่วนมอริสก็ heal อย่างเดียวนะครับ heal กับเร่งเกจอย่างเดียวไม่มีอะไร มอริสจะเปลี่ยนเป็นน้องครีมก็ได้นะครับถ้าใช้น้องครีมก็จะง่ายขึ้นเพราะว่าทีมเราจะอึดมากขึ้นนะ step ของการเล่นนะครับ เราควรจะเอาโกสนะครับเปิดคนแรกหรือโรเบเลียก็ได้นะครับโกสเนี่ยจะลบ buff นะโรเบเลียก็จะทำให้ศัตรูติด debuff นะครับ speed down นะครับ attack down นะแล้วก็ไลซ่าก็เดี๋ยวรอเคาน์เตอร์เอานะครับ ทำเกราะแตกเอามอริสก็ heal เอานะก็จะประมาณนี้ครับง่ายๆใครที่ไม่มีโกสเนี่ยก็ใช้น้องโรสแมรี่แทนได้นะเนี่ยครับ น้องโรสแมรี่ก็จะมี skill ลบ buff เช่นกัน เป็น skill อันนี้ นะครับ skill ที่2นะครับก็จะต้องให้โรสแมรี่ ได้คนแรกนะ ครับล้าง buff ของศัตรูไป นะครับจะใช้อาริสก็ได้นะครับไม่ต้องใช้ heal มอริสก็ได้ นะอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆจัดละกันนะครับของผมจัดทีมนี้นะโอเคก็เดี๋ยวไป ลุยกัน นะครับเริ่มมาบอสก็จะโจมตีเราก่อนครับแล้วก็เสก buff นะ นี้โรเบเลียก็จะใช้ skill นะครับ อันนี้ไม่ติดนะไอ้เจ้า Attack Down นะครับไม่เป็นไรครับโกสก็ล้าง buff ไป แล้วเดี๋ยวไลซ่าก็จะใช้ตัว passive นะครับ ทำให้เกราะแตก ที่เหลือก็อะไรครับ ปล่อยเขาจัดการไป
裁きを受けよ。
時が来た。
消毒の時間だ。
切り裂け。
撃て。それそれ。
อันนี้ถ้าเกิดว่าบอสโดน debuff พลังโจมตีลดลงก็จะ ตีเราเบากว่านี้อีกนะ
これしきの。
นี่ศัตรูนี่เล่นแต่ Ghost อย่างเดียวเลยนะ ก็มันแล้วแต่ตานะฮะมัน random เนาะแต่เมื่อไรก็ผ่านอยู่ดีครับ เดี๋ยวไลซ่าเคาน์เตอร์อีกทีก็จบแล้ว เรียบร้อยครับ
気配を消し、敵の背後に回り、
ก็ประมาณนี้นะครับผมทีนี้มาดูของสวมใส่กันนิดนึงนะครับ
急所。
ก็ speed หลักๆเนี่ย ผมก็จะใส่ให้กับ Ghost กับ lobelia นะ ดูที่ lobelia ก่อนละกันนะครับ lobelia จะเปิดก่อนก็ได้หรือจะเป็นคนที่2ก็ได้ครับ ไม่มีปัญหา ขอเพียงว่าแจก debuff ให้ศัตรูก็พอนะ วันนี้ของผมเซตมาเป็น speed ATC ครับ ก็ speed จะ เร็วนิดนึง 228 นะ ก็จะเร็วกว่า Ghost นิดนึงนะครับ Ghost นี่ผมก็ใส่เป็น damage speed ไปนะครับเป็นเซต cri นะ แล้วก็ติด speed ให้มันเร็วขึ้น นะครับ ก็จะเปิดตัวที่2นะครับ อาจจะช้ากว่ามอริสด้วยขออภัยเนี่ยมอริสก็จะใกล้ๆกัน มอริสผมพยายามปรับ speed ให้มันลงมานิดนึง นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ได้ตัวที่2ก็ยังไงก็ heal อยู่ดีนะ มอริสเป็นตัวแรกก็ได้นะครับ ไม่ติดนะ เพราะบอสมันโจมตีก่อนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไลซ่าก็เป็นเซตแจกครับ ตรงนี้ ก็รอ passive อย่างเดียวครับ หน้าที่ของไลซ่าไม่มีอะไรมากครับ โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าเป็นประโยชน์เพื่อนๆนะฮะ ในการผ่านเจ้าปลาหมึกระดับที่ 9 นะครับสำหรับใครที่ยังติดอยู่นะ ก็ใครที่ไม่มีตัวของที่ผมใช้ก็ใช้พวกตัวอื่นนะครับโรสแมรี่อะไรพวกนี้แทนได้นะครับ แล้วก็ใช้ไลซ่า กับไลล่านะครับ ได้เหมือนกันไลล่าก็จะเป็นตัว damage แทน ตัวละครตัวอื่นก็ได้นะครับ เป็น damage dealer ไปนะโอเคครับ งั้นก็คลิปนี้ประมาณนี้ครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม วันนี้ลาไปก่อนจ้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย